คุณผู้ฟังครับเขมรที่ตอนนี้กำลังเล่นกับไฟอยู่ตรงกลางระหว่างสองยักษ์ใหญ่อย่างอเมริกากับจีนบอกเลยว่า เดินพลาดก้าวเดียวมีหวังล้มทั้งกระดานแน่นอน และจีนรัสเซียลาวซ้อมรบปรับแผนประชิดชายแดนเขมรชะตากรรมของเขมรที่อาจจะโดนฉีกเป็นชิ้นๆถ้ายังเล่นบทนกสองหัวไม่เลิก เรื่องราวทั้งหมดนี้มันโยงใยกันเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะดูกันทีละปมเลย เรื่องมันเริ่มจากที่เขมรเนี่ยไปจับมือกับสหรัฐอเมริกาแบบเงียบๆ
อ๋อ แต่ก็ไม่เงียบจริงนะคะ เห็นว่าไปเซ็นสัญญาเข้าร่วมยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของอเมริกา
ใช่เลยครับ มันคือแผนของอเมริกาที่จะสร้างเครือข่ายพันธมิตรในแถบมหาสมุทรอินเดียกับแปซิฟิกนี่แหละ เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือการปิดล้อมจีน ไม่ให้แผ่อิทธิพลไปมากกว่านี้ ทีนี้พอเขมรเข้าไปร่วมด้วยเนี่ยมันก็เหมือนกับการเปิดประตูบ้านให้โจรเข้ามาตั้งฐานทัพหลังบ้านศัตรูชัดๆ ซึ่งศัตรูที่ว่าก็คือจีนนั่นเอง หลายฝ่ายเลยมองว่านี่คือการหักหลังจีน ซึ่งเป็นพี่ใหญ่ที่คอยอุ้มชูเขมรมาตลอดอย่างจังๆเลย
แล้วเรื่องที่ว่าอเมริกาจะเข้ามาตั้งฐานทัพในเขมรล่ะคะ
เรื่องฐานทัพนี่เป็นอะไรที่คุยกันมานานแล้ว โดยเฉพาะที่ฐานทัพเรือเรียมที่จีนเข้าไปลงทุนปรับปรุงให้ซะใหญ่โต จนอเมริกาเนี่ยระแวงมาตลอดว่าจีนจะใช้เป็นฐานทัพของตัวเอง แต่ล่าสุดสถานการณ์มันพลิก เมื่อปลายปี 2024 เรือรบอเมริกันชื่อ USS Savannah ได้แวะเข้าจอดเทียบท่าที่เขมรเป็นครั้งแรกในรอบ 8 ปี แล้วที่เด็ดกว่านั้นคือเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2025 ผู้แทนระดับสูงของกระทรวงกลาโหมอเมริกาก็บินไปพนมเปญเพื่อคุยเรื่องการกลับมาซ้อมรบร่วมกันอีกครั้งในชื่ออังกอร์เซนติเนลที่เคยหยุดไปตั้งแต่ปี 2017 แล้ว แถมยังมีแผนจะส่งเรือรบอเมริกันเข้าไปจอดที่ฐานทัพเรือเรียมจริงๆ จังๆ ภายในปลายปีนี้ด้วย นี่มันคือการเปิดทางให้ทหารอเมริกันกลับเข้ามาอย่างเต็มตัวเลยทีเดียว
โอ้โห แบบนี้จีนก็คงนั่งไม่ติดแล้วสิคะ
แน่นอนครับ พอเห็นเขมรทำตัวออกห่างไปซบอเมริกาแบบนี้พี่ใหญ่อย่างจีนก็ต้องเอาจริงสิ เลยมีข่าวหลุดออกมาว่า จีน รัสเซีย เวียดนามและเกาหลีเหนือ เตรียมจะจัดซ้อมรบครั้งใหญ่ที่ประเทศลาว ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านติดกับเขมรเลย
ดูเป็นพันธมิตรที่น่ากลัวเลยนะคะ
ใช่ครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นการซ้อมรบร่วมกันของทั้ง 4 ประเทศในคราวเดียว แต่เป็นการซ้อมรบแยกกันเป็นคู่ๆ อย่างเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2024 ที่ผ่านมา จีนกับลาวเขาก็มีการซ้อมรบร่วมกันในชื่อ Friendship Shield 2024 ที่ลาว โดยจีนส่งทหารมาประมาณ 300 นาย ลาว 900 นาย แล้วรัสเซียกับลาวเนี่ยเขาก็มีการซ้อมรบประจำปีเขาอยู่แล้วชื่อว่าลาโรส ซึ่งจัดมาตั้งแต่ปี 2019 ส่วนเวียดนามกับเกาหลีเหนือ ไม่ได้มีส่วนร่วมในการซ้อมรบที่ลาวครับ ผมมองว่านี่เป็นการปรับแผนและเป็นคำเตือนจากฝั่งจีนรัสเซีย ถึงแม้จะไม่ได้ซ้อมรบพร้อมกัน 4 ประเทศ แต่การที่จีนกับรัสเซียต่างก็เข้าไปเคลื่อนไหวทางทหารในลาวพร้อม ๆ กันมันคือการขู่ เตรียมพร้อมไว้ก่อน และบอกว่าพวกเราอยู่ตรงนี้ อย่าล้ำเส้นมากเกินไป
อือหือ ถ้าเขมรยังดึงดันให้อเมริกาเข้ามาตั้งฐานทัพเต็มรูปแบบจริง ๆ เนี่ย การซ้อมรบพวกนี้ก็พร้อมจะเปลี่ยนเป็นการบุกจริงได้ทุกเมื่อเลยนะคะ
ใช่เลยแหละครับ แล้วการเตรียมพร้อมที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่การซ้อมรบธรรมดานะ เพราะรัสเซียเนี่ยเขาขนอาวุธยุทโธปกรณ์หนักๆเข้าไปติดตั้งในลาวมานานแล้ว ทั้งรถถัง T-72B1 เฮลิคอปเตอร์ Mi-17 แล้วก็เครื่องบินฝึกรบยักษ์ 130 ไปให้ลาวด้วย นอกจากนี้ยังมีแผนจะสร้างสนามบินแห่งใหม่ที่แขวงเคียงขวาง ซึ่งจะแบ่งเป็นโซนสำหรับทหารรัสเซียกับลาวโดยเฉพาะด้วย นี่คือการสร้างที่มั่นทางทหารกันเลยทีเดียว ซึ่งมันก็สอดคล้องกับความสัมพันธ์อันยาวนานของสองประเทศนี้ที่มีมาตั้งแต่สมัยสงครามเย็นแล้ว
แสดงว่ารัสเซียมองลาวเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในภูมิภาคนี้เลยสินะคะ
ถูกต้องครับ ลาวเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ยอมให้ทหารรัสเซียเข้าไปฝึกซ้อมบนแผ่นดินตัวเอง ความสัมพันธ์มันลึกซึ้งขนาดนั้น แล้วการที่รัสเซียเอาอาวุธเข้าไปกองไว้ที่ลาวเนี่ยมันก็เหมือนกับจ่อดาบไว้ที่คอหอยเขมรนั่นแหละ พร้อมจะจัดการได้ทันทีถ้าจำเป็น ทีนี้เรามาต่อกันด้วยเรื่องเส้นตายหรือเส้นแดงที่จะทำให้ฝ่ายจีนรัสเซียตัดสินใจบุกเขมรจริง ๆ กันครับ
น่าจะเกี่ยวข้องกับการที่อเมริกาเข้ามาในเขมรใช่ไหมคะ
นั่นนี่แหละใช่เลยครับ เงื่อนไขที่ว่าก็คือถ้าสหรัฐอเมริกาเคลื่อนกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาในเขมรอย่างเต็มรูปแบบ ชนิดที่เรียกว่าตั้งฐานทัพถาวรกันเลย เช่นขนจรวดขนเครื่องบินรบที่มองไม่เห็นอย่าง B2 หรือ F-35 เข้ามา หรือแม้กระทั่งเอาเรือรบฟริเกตที่มีขีปนาวุธยิงไกลถึงแผ่นดินจีนเข้ามาจอด เมื่อไหร่ก็ตามที่ภาพแบบนี้เกิดขึ้น ฝ่ายจีน รัสเซียและพันธมิตรของเขา ที่อาจจะรวมถึงเกาหลีเหนือที่มีสนธิสัญญาป้องกันร่วมกับจีน ก็จะถือว่านี่คือการคุกคามความมั่นคงของพวกเขาโดยตรง และจะเปิดฉากบุกเข้าเขมรทันทีโดยไม่ลังเล
เขมรนี่ต้องร้อนๆหนาวๆกันบ้างละค่ะ
แน่นอนเลยครับ และเหตุผลที่จีนจะใช้ในการบุกเนี่ยก็คือการป้องกันตัวเอง จีนจะอ้างว่าการที่อเมริกาเข้ามาตั้งฐานทัพในเขมรภายใต้สนธิสัญญาที่บอกว่าจีนเป็นภัยคุกคามเนี่ยมันคือการประกาศสงครามทางอ้อม จีนจึงมีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะต้องปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของตัวเอง การบุกเขมรก็เพื่อจะใช้เป็นสมรภูมิกันชน เพื่อไม่ให้สงครามมันลุกลามเข้าไปถึงทะเลจีนใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของจีน เหมือนให้เขมรเป็นสนามรบแทนที่จะรบกันในบ้านตัวเอง และพอสถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ ฝั่งเขมรก็เริ่มร้อนตัว ต้องหาทางไปเจรจากับจีน ซึ่งคนที่ถูกส่งไปก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นถึงกษัตริย์นโรดมสีหมุนีเลยทีเดียว
โอ้ทำไมต้องส่งกษัตริย์ไปด้วยล่ะคะทำไมฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ตไม่ไปเอง
นั่นน่ะสิครับ ข้ออ้างอย่างเป็นทางการที่ออกมาเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมปี 2025 เนี่ย คือกษัตริย์สีหมุนีเสด็จไปจีนเพื่อเข้าร่วมพิธีรำลึกครบรอบ 80 ปีการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่คนวงในเขาวิเคราะห์กันว่า นี่เป็นการไปเจรจาหย่าศึก เพราะทั้งฮุนเซนและฮุนมาเน็ตที่เป็นคนไปทำเรื่องกับอเมริกาไว้ อาจจะไม่มีหน้าไปคุยกับผู้นำจีนตรงๆแล้ว การส่งกษัตริย์ไปก็เหมือนบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรามันลึกซึ้งกว่าเรื่องการเมือง ขอให้เห็นแก่ไมตรีที่มีมาแต่เก่าก่อน
ค่ะ
แล้วนอกจากการส่งกษัตริย์ไปแล้วตัวฮุนมาเน็ตเองก็ต้องออกมาเคลื่อนไหวเพื่อเอาใจจีนเหมือนกัน โดยการส่งบทความไปลงในหนังสือพิมพ์ China Daily ซึ่งเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลจีนเลย เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม ปี 2025 โอ้โห เนื้อหานี่หวานหยดย้อยเลย คุณมาเน็ตเขียนย้ำถึงมิตรภาพอันแน่นแฟ้นกับจีน บอกว่าจะสนับสนุนนโยบายจีนเดียวอย่างเต็มที่ ยกย่องโครงการ1แถบ1เส้นทางหรือ OBOR ของจีน แล้วก็พูดถึงความร่วมมือต่างๆ ทั้งเรื่องเทคโนโลยีการเกษตร การขุดคลองฟูนันเตโชที่จีนสนับสนุนเงินทุนมหาศาลกว่า 1.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 62,000 ล้านบาท และยังแสดงความกระตือรือร้นที่จะเข้าร่วมองค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือ SCO ด้วย
ฟังดูเหมือนพยายามแก้ตัวครั้งใหญ่เลยนะคะ
หลายคนก็มองว่าบทความเนี่ยมันออกมาหลังจากที่เขมรรู้ข่าวเรื่องการซ้อมรบที่ลาวแล้ว ก็เลยรีบออกมาเขียนบทความเอาใจจีนนั่นแหละครับเขมรยังอยู่ครั้งจีนนะ อย่าเพิ่งโกรธเลย แต่มันจะทันการหรือเปล่านี่สิ เพราะว่าการกระทำทั้งหมดของทั้งฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเนี่ยมันทำให้ภาพลักษณ์ของพวกเขาในสายตาจีนดูเป็นนกสองหัวอย่างสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
คือเขมรตีสองหน้าให้เห็นแบบจะๆด้านหนึ่งก็แอบไปเซ็นสัญญากับอเมริกาเปิดทางให้ทหารเข้ามา แต่อีกด้านหนึ่งก็พยายามจะกลับมาประนีประนอมเอาอ่อนเอาใจจีน การกระทำแบบนี้มันทำให้จีนทั้งโกรธทั้งแค้นสำหรับจีนเนี่ยความไว้เนื้อเชื่อใจมันสำคัญที่สุด และไม่ใช่แค่จีนที่ไม่เชื่อใจนะ ฝั่งอเมริกาเองพอเห็นเขมรทำแบบนี้ก็ต้องเริ่มระแวงเหมือนกันว่าตกลงแล้วเขมรอยู่ข้างไหนกันแน่ สุดท้ายอาจจะไม่เป็นที่ต้องการของใครเลยก็ได้
แม่เข้าตำราจับปลาสองมือเลยนะคะ สุดท้ายอาจจะหลุดมือไปทั้งสองตัว
ใช่ที่สุดครับ การทูตแบบนี้มันเสี่ยงมาก โดยเฉพาะในเขมรที่เป็นประเทศเล็กๆ เราต้องพึ่งพามหาอำนาจ ส่วนมุมของอเมริกาเนี่ยถ้าเกิดการสู้รบขึ้นในเขมรจริงๆ หลายคนอาจจะคิดว่าอเมริกาจะต้องปกป้องพันธมิตรของตัวเอง แต่ในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะ ถ้าเกิดฝ่ายจีนรัสเซียบุกเขมรโดยเลี่ยงที่จะโจมตีฐานทัพหรือกำลังพลของอเมริกาโดยตรง มีความเป็นไปได้สูงมากที่อเมริกาจะเลือกถอนตัวออกมาจากเขมร
อ้าว ทำไมเทเขมรเขาอย่างนั้นล่ะ
ก็เพราะอเมริกาจะมองว่ามันไม่คุ้มค่าที่จะเปิดศึกใหญ่กับจีนรัสเซียเพื่อปกป้องเขมรไงครับ อย่าลืมว่าตอนนี้อเมริกาก็ติดพันอยู่กับสงครามหลายที่ ทั้งสงครามรัสเซียยูเครนที่ยังไม่จบ ไหนจะความขัดแย้งในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านอีก การจะเปิดแนวรบที่ 3 ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นอะไรที่สิ้นเปลืองทรัพยากรมหาศาล และที่สำคัญคืออเมริกายังไม่มีคำตอบสำหรับจรวดไฮเปอร์โซนิกของจีนกับรัสเซียเลยด้วยซ้ำ การเข้าไปรบแบบเต็มตัวอาจจะหมายถึงความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ของอเมริกาก็ได้
แล้วถ้าอเมริกาถอนตัวไปแล้วชะตากรรมของเขมรนี่จะเป็นยังไงต่อคะ
คือถ้าถึงจุดนั้นต้องบอกเลยว่าเขมรอาจจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆได้เลยครับ มหาอำนาจที่บุกเข้ามาอาจจะไม่ได้ยึดครองทั้งประเทศ แต่จะทำการแบ่งเค้กกัน โดยอาจจะมีการคืนพื้นที่บางส่วนที่เคยเป็นข้อพิพาทในอดีตให้กับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งก็อาจเป็นไปได้ว่าจะเป็นไทยเราด้วย พื้นที่อย่างเสียมราช พัตตบอง หรือแม้แต่เขาพระวิหารที่เคยเป็นของเรา ก็อาจจะถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลง เช่นเดียวกับเกาะกงที่อาจจะกลับมาเป็นของเรา ส่วนพื้นที่อื่นๆ ก็อาจจะถูกแบ่งให้ลาวกับเวียดนามไป นี่คือภาพที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเขมรยังเล่นกับไฟไม่เลิก
ใช่เลยค่ะ
จีนเนี่ยจะตัดสินใจบุกเขมรก็ต่อเมื่อมันเกิดเงื่อนไขนี้ขึ้นครับ คือสหรัฐเข้ามาใช้เขมรอย่างเต็มรูปแบบเท่านั้น ชะตากรรมของตระกูลฮุนและเขมรทั้งหมดตอนนี้ขึ้นอยู่กับการเคลื่อนทัพของอเมริกา ถ้าอเมริกายังแค่แวะมาซ้อมรบแล้วกลับไป จีนก็อาจจะแค่ส่งเสียงขู่ แต่ถ้าอเมริกาขนอาวุธหนักมาตั้งฐานทัพถาวรเมื่อไหร่ นั่นคือสัญญาณเปิดสงครามทันที ดังนั้นการซ้อมรบและการเตรียมการทางทหารของฝ่ายจีนรัสเซียในลาว มันก็คือมาตรการป้องปรามเชิงรุก พวกเขาพร้อมและเอาจริง ไม่ได้พูดลอยๆ
ค่ะ
อีกเรื่องที่เป็นที่น่าจับตามองของโลกเลยก็คือการพังงาดขึ้นมาของขั้วอำนาจใหม่ ที่นำโดยองค์กรอย่าง SCO หรือองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้และกลุ่ม BRICS สองกลุ่มนี้เนี่ยมีความสำคัญมากครับ อย่าง SCO ก่อตั้งโดยจีนกับรัสเซียเป็นหลัก แล้วตอนนี้ก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งอินเดีย ปากีสถาน อิหร่าน และล่าสุดคือเบลารุส ส่วน BRICS แต่เดิมมีแค่บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน แอฟริกาใต้ ตอนนี้ก็ขยายใหญ่ขึ้นมาก มีสมาชิกใหม่เข้ามาเพียบทั้งอียิปต์ เอธิโอเปีย อิหร่าน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และอินโดนีเซีย แถมยังมีประเทศพันธมิตรอีกหลายประเทศ รวมถึงไทย มาเลเซีย และเวียดนามด้วย
อ๋อ ประเทศต่างๆ นี่อยากเข้าร่วมกลุ่มนี้กันเยอะนะคะ
ใช่เลยครับ เพราะนโยบายของจีนกับรัสเซียในกลุ่มนี้มันเป็นมิตรและไม่เอาเปรียบ เขาเน้นความร่วมมือเพื่อผลประโยชน์ร่วมกัน ไม่เหมือนกับอเมริกาหรือยุโรปที่มักจะมาพร้อมกับเงื่อนไขทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมหรือเข้ามาแทรกแซงในกิจการในประเทศอื่น กลุ่ม BRICS กำลังพยายามสร้างระบบการเงินใหม่เพื่อท้าทายอำนาจของเงินดอลลาร์ด้วย มันคือการเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ และการปะทะกันระหว่างขั้วอำนาจเก่ากับขั้วอำนาจใหม่แบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอน
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับแม้ว่าฮุนมาเน็ตจะพยายามวิ่งไปร่วมประชุม SCO ที่ประเทศจีน ในช่วงปลายเดือนกันยายนถึงต้นกันยายนปี 2025 นี้ เพื่อพยายามเชื่อมสัมพันธ์กับจีนอีกครั้ง แต่ผมว่าจีนคงไม่ให้อภัยง่ายๆ เพราะที่ผ่านมามันไม่น่าเชื่อถือ จีนมองว่าการที่ฮุนมาเน็ตวิ่งไปหา SCO ก็เพื่อเอาตัวรอดเฉพาะหน้าไม่ได้มาจากใจจริง ตอนนี้จีนก็เลยแค่รอดูว่าสหรัฐจะจริงจังกับการเคลื่อนกำลังเข้ามาในเขมรมากน้อยแค่ไหน ถ้าอเมริกาแค่แวะมาซ้อมรบแล้วกลับไปจีนก็อาจจะแค่ส่งเสียงขู่ แต่ถ้าอเมริกาเอาจริงเมื่อไหร่เขมรก็อาจจะจบไม่สวย กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปเราสองคนทันและหมิ่นสวัสดีครับ